สวัสดีค่ะพี่น้องค่ำมาแล้วมาเปิดเบิ่งตู้ฟักกันค่ะคิดฮอดได้ยินเสียงเป็ด เปิดอ้ายเว้นมื้อเช้านี่ก็อยู่ในไข่อยู่แต่ได้โตนแต่ได้โตนเอาออกเอาออกโอ้ย
อ้าวจะไม่เข้า
โอ้ยน้ำร้อนเลยเพ้นโอ
อุ่นตายตาย้ตายตายค่อย
ยเต็ด มันอยู่ดนแนว
โอ้ยบ่ได้เปิดเบิ่ง
ปา ดบ่จักเปิดเบิ่งมึงเนี่ย
โอ้ยอยู่ในน้ำ
แตกมื้อเช้านี่ พี่น้องมื้อเช้านี่ที่เท่าถ่ายคลิปน่ะยังเจ้าบออยู่นี่อยู่คือออกไวแท้เฮ็ดแนวใดล่ะบัดนี้ เฮ็ดแนวใดล่ะเปียกเบิดก็ให้อยู่ในนี่แล้วจังอุ่นถูกแล้ว
โอ้ ย อยู่นี่ก็เอาน้ำออกดิ
น้ำออกจังไดความชื้นนี่นี่
เอาเขาก็สิโดดไปอยู่ในน้ำอีก
เฮ็ดแนวใดบาดนี้
เขาบ่อยู่ซื่อได้นี่ เขาต้องไปดิ้นไปเรื่อย
ให้มันมีความชื้น เอาออกก่อนบ่น้ำนี่
เอาก้อนเหม็น
เอาน้ำออกซะก่อนพี่น้อง
นี่ไข่ตัวนี้ก็ออกนี่
ว้ายเอาออกเฮ็ดหยัง
ว้ายมันเหม็น
โอ้เน่าแม่นอยู่ว้ายพี่น้องเห็นบ่นี่ส่องไฟนี่บ่เห็นไฟส่องแงะๆอ่ามื้อเช้านี่ยังเป็นจังซี่อยู่นี่
ให้เขาอยู่จังซี่
แสดงว่านี่นี่เห็นบ่ปากนี่ ปากเงียบเงียบอยู่นี่เพ่นมึงเนี่ย
<laughs> ตีงเลย
สิออกแล้วนี่ค่ะ
ใกล้ละใกล้ละ
พี่น้องบ่เคยเห็นนี่ตัวหนึ่งกระติงเงียบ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  <laughs>
จริง
เบิ่งสิเปลี่ยนแกบกันเด้อแกบมันเปียก พี่น้อง
แล้วแกบมา
เบิ่ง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 ว้ายเนี่ย
อุ้ยแกบเปียก
มึงเนี่ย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 สิเอาเพิ่น
ความชื้น โอ้ย โอ้ยไข่ซะเนาะ
โอ้ยสิเอาเพิ่นอันไว้ในเออมันแจ้งสิเอาเพิ่นไว้ในอบในนี่ล่ะโอ้ยออกไวคักมื้อเช้านี่ของกระถ่ายคลิป
ไปเอาแกบใหม่มา
อือ คือออกไวแต่เพิ่น
อืม
อ้า
อืม
ในที่สุดก็ฟักไข่ใส่ตู้ประสบความสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอี้เหลียงตัวแรก
ไปเอาแกบมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอี้เหลียงตัวแรกออกมาแบบเปียกบ่มาเปิดตอน
แช่น้ำจังนาน
เปิดเซน้ำอยู่เบิดมือโอ้ยผู้ขา
อืม รอดไว้ล่ะ
เลิกอันเลิกจากทำงานมามาเปิดตู้เด้อพี่น้อง เห็นเป็ดลอยอยู่ในน้ำ
อืม
อยู่โอ้ยบาดนี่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 รับรองมืออื่นนี่สองอันนี่นี่สิออกเลยเงียบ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 อยู่นี่
เขากำลังเขาเขาตีเงินน่ะนะ
นี่นี่ติงแบบนี้แบบนี้ละมื้อเช้านี่แบบนี้ละนี่ที่ออกคลิปนี่
อืม หายใจแบบแบบ
นี่เจ้าน้อยก็ออกเลยนี่นี่ตัวนี้คือกันนะเฮานึกว่ามันสิแตกเบิดบ่แตกเบิดคือไข่ไก่เนาะ
อืม ไม่ มันเบิร์นออกมา
มันเจาะออกมาเลยเป็ดนี่โอ้พี่น้องอบเพิ่นไว้ก่อนค่ะคลิปนี้ก็นำเสนอแค่นี้ละค่ะเห็นเป็ดน้อยออกมาดีใจหลายค่ะสวัสดีค่ะ
อืมมันเบิร์นออกมา อืม